พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคทิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับการคุมประพฤติ และทำงานบริการสังคมแทนค่าปรับ ในกรณีที่ศาลพิพากษาปรับไม่เกิน 80,000 บาท ผู้ต้องโทษที่เป็นบุคคลธรรมดาและไม่มีเงินชำระค่าปรับ อาจยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้นที่พิพากษาคดี ขอทำงานบริการสังคม หรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนค่าปรับ ซึ่งคำสั่งของศาลในการอนุญาตหรือไม่อนุญาตตามคำขอถือเป็นที่สุด ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลฟ์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ